องค์ประกอบทำน้ำมะพร้าวเทียม เมื่อทำแล้ว ฝ้าขาวก็จะขึ้น แล้วฮิวมัสก็จะเกิด เวลาเราคนกลิ่นเหมือนน้ำมะพร้าวบูดไม่มีกลิ่นเลยตัวเดียวกันเป๊ะ แค่เอาตัวเนี้ยผสมน้ำ1 ต่อ 1เอาไปฉีดต้นไม้ก็งามพอแรงแล้วเพราะไนโตรเจนมันมีจากลำมา นะครับนี่คือหลักการง่ายๆแต่เราทำเพื่ออะไรเพื่อไปขยายหัวเชื้อเราทำหัวเชื้อมาจะมีขั้นตอน1 2 3จะไม่เหมือนกับ คนอื่นเขาทำ ผมจะมีขั้นตอนของผมถ้าทำหัวเชื้อก็คือการที่เราใช้ซากสัตว์หมักอย่างเช่นถังแม้กระทั่งถังขนาดนี้หรือว่าจะเป็นถัง100 ลิตรถัง200 ลิตร องค์ประกอบของมันของเราใช้อะไรหนึ่งเราใช้ซากสัตว์ซากสัตว์มีอะไรบ้างทุกชนิดที่เป็นซากสัตว์สามารถทำได้หมดถ้าเราไม่รังเกียจเพราะฉะนั้นการที่ทำมาเนี่ยถามว่ามันสกปรกไหมอะไรไหม ผมเนี่ยไม่ว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ยไม่ว่าเท้าเป็นแผลมือเป็นแผลไม่ว่าจะทำปุ๋ยทำจุลินทรีย์บอกทุกคนลุยเลยไม่ต้องกลัวไม่เคยเจอติดเชื้อไม่เคยแผลกระจายมีแต่แห้ง นะครับแม้โทษเถอะสุนัข ผมที่ผมใส่ไว้สุนัขผมกินมีอยู่ตัวเขาเป็นโรคฉี่เหลืองกินแบบเขากินอยู่ประจำทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้เขาก็หายอะไรอย่างเงี้ยครับพอน้ำดำปั๊บไอเราทำที่แรกนี่ฝ้าขาวเยอะมากให้เรามองว่าตอนฝ้าขาวเยอะๆเนี่ยเราเรียกว่าจุลินทรีย์ย่อยสลายสารพวกนี้มาเป็นฮิวมัส พอสักระยะหนึ่งอาหารหมดจุลินทรีย์เข้าสปอร์หรือตายตัวจุลินทรีย์จะไม่มีแต่ว่าธาตุอาหารจะอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราจะมาใช้เอาไปใส่ต้นไม้ เราปลูกใหม่ ทำไมต้องปลูกใหม่เพราะอันนั้นไม่มีธาตุอาหารสิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการตัวจุลินทรีย์เนี่ยไปช่วยย่อยสารตกค้างในดินเนี่ยมาเป็นอาหารพืชต่อเราจึงทำน้ำมะพร้าวเทียมขึ้นมาให้มันเกิดฝ้าถ้ามันเกิดฝ้าคิดดูว่าจุลินทรีย์แตกตัวสปอร์เนี่ยจาก1 ล้านเป็น2 ล้าน4 ล้าน8 ล้าน16 ล้าน ถ้าตัวมันไม่เยอะขี้มันจะไม่เยอะขนาดนี้เลยขนาดตาเนี่ยไม่สามารถมองตัวจุลินทรีย์ด้วยสายตาเปล่าได้ ต้องมองด้วยกล้องจุลทรรศน์ 4,200 เท่าถึงจะเห็นตัวจุลินทรีย์ที่เขาถ่ายจุลินทรีย์ยุบยับยุบยับอ่ะต้องใช้กล้องขนาดนั้นแต่จำเป็นต้องซื้อกล้องไหมไม่จำเป็นถ้าเราเห็นขี้มันเมื่อไหร่แสดงว่าตัวมันต้องมากมหาศาล เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาตรงนี้มาวิเคราะห์ว่าถ้าตราบใดที่มันออกมาเป็นฝ้าขาวๆเมื่อฝ้าขาวมันสักระยะหนึ่งมันอาจจะออกสีเขียวก็ได้ เพราะอะไรจุลินทรีย์ที่มันมีประโยชน์มันจะเป็นสีขาวมันคือธาตุอาหารแต่สักระยะหนึ่งสีขาวแก่ตัวไปก็จะกลายเป็นสีเขียวสีเขียวนี่เป็นอย่างไรเชื้อไตรโคเดอร์มา ผมเวลาผมยาที่ไหนผมก็มักจะเอา ตัวอย่างของ ที่เขตหนึ่งชัยนาทสมัยก่อนผมก็ทำเรื่องเคมีพอเสร็จแล้วผมก็ไปขอเชื้อไตรโคเดอร์มาที่ชัยนาท ก็พอดีไปตอนหยุดเที่ยงเจ้าหน้าที่บอกคอยก่อนหยุดเที่ยงก็จะมีผอ.คนมานั่งคุยกับผม ผมไม่ได้ความรู้ตรงนั้นครับผมถึงบางอ้อเลยท่านถามน้องมาไงบอกมาขอเชื้อไตรโคเดอร์มาครับ ท่านก็เลยอธิบายว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยวิธีการเลี้ยงเนี่ยต้องเลี้ยงด้วยอะไรก็คือเลี้ยงเพาะเชื้อด้วยไม่ว่าจะเป็นเม็ดข้าวฟ่างเม็ดข้าวโพดหรือเม็ดข้าว เพราะฉะนั้นตระกูลแป้งเพราะฉะนี้พวกแป้งนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเม็ดพืชทุกอย่างเขาเรียกว่าแป้งนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าไตรโคเดอร์มามันกินแป้ง ถ้าตราบใดที่เราขอเชื้อจากศูนย์เนี่ยเอาไปใช้เนี่ย มันได้แค่50-50ทำไมได้50-50หมายความว่าถ้าเราไปถึงปั๊บเราไปโรยเลยต้นไม้กำลังจะตายเราโรยเลยแต่ในขณะที่เราโรยเนี่ยดินกำลังแห้งเอาไปโรยมันก็ตายเพราะว่ามันไม่มีที่อยู่อาศัยมันเป็นแค่เชื้อรา ถ้าตราบใดที่คุณฉีดยาฆ่าหญ้าหนาๆอยู่คุณเอาไปโรยก็ตายเพราะยาฆ่าหญ้าเป็นเคมีมันก็ไม่ฆ่าตัวจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะได้ประโยชน์ สัก 75% เราต้องทำปุ๋ยหมักแล้วไปขอเชื้อไตรโคเดอร์มาเอามาใส่แล้วคลุก มันจะได้อยู่ด้วยกันได้แล้วก็เอาไปโรยแล้วหาหญ้าหาฟางหมกให้เกิดความชื้น ท่านบอกว่าอยากได้ 100% ไหมถ้าอยากได้ 100% ไม่ต้องมาขอเชื้อจากที่ไหนก็ช่างไม่ต้องไปขอให้เราทำปุ๋ยหมัก พอเราทำปุ๋ยหมักให้เรานำเม็ดวัชพืชพวกแป้งเอามาใส่ในปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์มันจะเกิดก่อนมันจะเป็นราขาวพอราขาวเกิดตัวไปก็กลายเป็นราเขียวก็เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มารักษาโรคพืชเพราะฉะนั้นปุ๋ยหมักอินทรีย์รักษาโรคพืชได้โดยอัตโนมัติ นี่คือเหตุผลหลักการนี้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยทุกวันนี้เวลาผมจะทำปุ๋ยเนี่ยผมจะเอาอาหารไก่ใส่ไปด้วย ถ้าผมใส่แล้วผมทำเวลาผมทำเนี่ยผมจะกองกันดินแล้วผมใช้รถตีตีตี ถ้าวันนี้ไม่ได้กรอกพรุ่งนี้หรือ2 วันมากรอกเนี่ยพอเราเอาปุ๋ยขึ้นมาใส่กระสอบเนี่ยดินของผมจะเขียวปีเลยครับนั่นคือเชื้อไตรโคเดอร์มาทำงานละ เพราะฉะนั้นการที่รักษาโรคพืชมันไม่ได้แค่เอาเชื้อราจากปุ๋ยหมักของเราที่มีธาตุอาหาร NPK ไปใส่แต่ว่า เชื้อไตรโคเดอร์มามันก็จะควบคุมรักษาโรคพืชในโคนทุเรียนในโคนผักเพราะฉะนั้นการปลูกผักถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆยิ่งทำผักจะยิ่งงามไม่มีหรอกไอ้ทักษะเคมีเนี่ยถ้าทำบ่อยๆสักสองสามขอบคุณต้องหยุดไม่งั้นเชื้อโรคมันจะเกิดแต่ของเราเนี่ยทำไปจะไม่มีความว่าเกิดเพราะดินที่มันร่วนซุยแล้วดินที่มันนุ่มแล้วดินที่มันมีโพรงอากาศแล้วดินที่มันดีแล้วมันจะต้องปลูกต่อได้ตลอด หลายๆคนบอกเอ๊ะการปลูกคะน้าเนี่ยเขาบอกนักวิชาการบอกปลูกได้แค่2 เที่ยวหรือไม่ได้ก็เที่ยวเดียวถ้าคุณไปปลูกคะน้าซ้ำเนี่ยมันจะไม่โต หลักการเขาคิดอย่างนั้นเขาบอกว่าไอ้ปลูกเที่ยวแรกเนี่ยคะน้าเนี่ยมันกินสารอาหารที่คะน้าต้องการเนี่ยหมดไปแล้วคะน้ารุ่น2นั้นมีกินนี่คือนักวิชาการเขาให้องค์ความรู้ตรงนี้ ผมก็เลยอธิบายง่ายๆนะครับให้ท่านคิดตามเลยว่า สมมติว่าผมจะกินข้าวเนี่ยอาหารที่มีทั้งข้าวทั้งกับข้าวเนี่ยผมเอาจานมาถึงผมก็ตักข้าวตักกับข้าวเสร็จแล้วผมก็กินข้าวพอกินข้าวเสร็จผมล้างจานแล้วผมไปคว่ำเอาไว้คุณก็เอาจานผมนี่แหละไปตักกับข้าวต่อแล้วคุณจะได้กินข้าวกินกับข้าวไหม เพราะฉะนั้นการปลูกผักของเราทุกครั้งเราก็ใส่ปุ๋ยทุกครั้ง เมื่อใส่ปุ๋ยทุกครั้งธาตุอาหารมีทุกครั้งไหมมันก็มีทุกครั้งแล้วถามว่าผักมันจะโตทุกครั้งไหมมันก็โตทุกครั้งนั่นแหละ แต่ทำไมนักวิชาการยังบอกว่าปลูกซ้ำไม่ได้ต้องปลูกสับเปลี่ยนพืช เพราะว่าเวลาผมทำอะไรผมชอบพิสูจน์แบบนี้ครับปลูกไปเถอะครับไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันซ้ำแล้วมันจะเกิดเชื้อโรคเชื้อโรคไม่ได้เกิดจากพืช แม้แต่หลายๆอย่างให้เรามองว่าทุกวันนี้หมอที่จะสั่งห้ามกินพืชตัวนู้นกินผักตัวนี้คนที่เป็นโรคเกาต์เอ่ยคนที่เป็นนู่นเป็นนี่เอ่ย ไปโทษพืชหมดแต่ไม่โทษสิ่งที่ปนเปื้อนอยู่กับพืช ตรงนั้นอันตรายที่สุด เพราะอะไรอย่างคะน้าเนี่ยไม่ควรกิน คุณรู้ไหมว่าคะน้าเวลาเขาฉีดยาเนี่ยเขาฉีดไปไหนเขาไม่ได้ว่าเฮ้ยเจอหนอนฉีดไม่เจอหนอนก็ไม่ฉีดไม่ใช่1 3 5 1 3 5หมายถึงว่า1ใส่ปุ๋ยวันที่3เนี่ยฉีดยาดูดซึมวันที่5เนี่ยฉีดยาเนาะ ก็นับไปอย่างเงี้ยฉีดฉีดฉีดจนกว่าจะเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นการสะสมมันก็แรงไปคุยกับพวกปลูกผักเลยแต่บอกทุกคนเลยบอกอาจารย์อย่าไปกินเลยอาจารย์อย่าไปกินเลยแต่เราไม่มีทางเลือกเราก็ต้องกินอ่ะ ใช่ไหมครับเราก็ต้องกินอ่ะ แต่ณวันนี้แล้วถ้าเรามีองค์ความรู้ตรงนี้เราสามารถที่จะเริ่ม แม้แต่หญ้าก็มีประโยชน์ถ้าหญ้าสดๆไม่มีประโยชน์วัวควายที่มันกินหญ้าสดกับหญ้าแห้งกินน้ำเนี่ยมันอ้วนกันขนาดไหนแต่เรามองขี้งัวเป็นสิ่งมหัศจรรย์เอาแต่ขี้งัวไปใส่ต้นไม้ ทำไมไม่มองหญ้าที่มันเป็นจุดกำเนิดที่มันปล่อยธาตุอาหารที่มหาศาล เอ้าหญ้ามันจะกิน พืชจะกินหญ้าได้ยังไงมันก็กินขี้งัวเราไปมองกันมุมนั้น แต่ในขณะที่ทุกอย่างมันต้องมีองค์ประกอบทำให้เกิดสารอาหารก่อน เพราะฉะนั้นขี้งัวมันหมักแล้วมันอยู่ในท้องมันมีจุลินทรีย์ในท้องมันออกมาพืชถึงจะได้กินเราก็เอาหญ้าเอามาเข้ากระบวนการหมัก พอหญ้าเนี่ยเร็วมากเอาแค่สับใส่ถุงปุ๋ยยัดถุงปุ๋ยมัดปากไว้3 วันแล้วมันเปิดเดินฟ้าขาวเต็มเลยนั่นแสดงว่าจุลินทรีย์ไปกินหญ้าสดย่อยออกมาเป็นไนโตรเจนละ
ฉะนั้นกว่า ราขาวจะเป็นไตรโคเดอร์มาเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วันครับ
ไม่กี่วันครับนึกนอกจากวัตถุดิบของเรา ถ้าตามใดที่เราใส่พวกอาหารไก่เนี่ย
อ่า
4-5 วันนี่ลาเขียวขึ้นเลยแต่ถ้าตราบใดที่เราไม่ใส่พวกหัวอาหารไก่เพราะในวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างอาจจะว่ามีขี้งัวนะครับแล้วก็มีน้ำตาลซึ่งมันไม่มีแป้ง เชื้อไตรโคเดอร์มาก็จะขึ้นช้าเพราะลาขาวต้องแก่ตัวไปก็กลายเป็นลาเขียวก็เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาแต่ขณะที่เราใส่อาหารสัตว์ลงไปเพราะอาหารสัตว์จะมีเม็ดข้าวโพดเยอะมาก มันจึง กินเลยพอกินปั๊บมันก็จะกลายเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาเลย เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่ได้ใส่อาหารสัตว์ แต่ว่าที่ใส่อาหารสัตว์เพราะเราคิดค้นเรื่องขี้หมูเทียม ทำไมคิดค้นเรื่องขี้หมูเทียม ผมก็ทีแรกผมก็ขี้หมูเทียมก็คงช่วยได้เพราะพี่น้องชาวอิสลาม เห็นอาจารย์ โพสแต่ใส่ขี้หมูเพราะชาวอิสลามไม่สามารถใช้ขี้หมูได้ ผมก็เลยใช้คำว่าขี้หมูเทียม พอใช้คำว่าขี้หมูเทียมก็คือใช้อะไร พอใช้เอาอาหารหมูเอามาใส่ปุ๊บ ลูกศิษย์ทักท้วงอีกอาจารย์ แค่ชื่ออาหารหมูเขาก็ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ ทุกวันนี้ผมก็เลยใช้อาหารไก่ ถามว่าอาหารไก่อาหารหมูต่างกันไหมไม่ต่างเลยตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันวัตถุดิบตัวเดียวกันไม่ว่าลำปลายข้าวข้าวโพดกระถินบดจะเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้น เหตุผลของผมที่ทำเรื่องขี้หมูเทียมก็คือเอาละเราหาขี้ไก่ไม่ได้ เราหาขี้หมูไม่ได้เพราะขี้หมูขี้ไก่เนี่ยทำไมธาตุอาหารมันเหลือเยอะกว่าขี้หมูขี้ควายก็มันกินหัวอาหาร เมื่อกินหัวอาหารเมื่อมันย่อยออกไปแล้วเนี่ย ธาตุอาหารที่เหลือจากมูลสัตว์เนี่ยมันจะอยู่เยอะกว่าวัวควายเราเพราะวัวควายเรากินหญ้ากินหญ้ากินฟางธาตุอาหารมันน้อยเพราะนั้นเหลือมาเป็นมูลสัตว์มันก็น้อยลงเพราะนั้นเราก็เลยใช้ตัวเติมจากเอาหัวอาหารไก่ก็ได้ใส่ลงไป พอเราคลุกเคล้าเสร็จปั๊บมันจะเกิดเชื้อราพืชจะได้เอาไปกินได้ แต่ไก่เมื่อมันกินวัตถุดิบตัวนี้ไปปั๊บมันก็จะใช้กระเพาะใช้น้ำย่อยแบบเดียวกับมนุษย์เราย่อยมาเป็นธาตุอาหารและส่วนที่เหลือก็คือกาก เพราะฉะนั้นวัตถุดิบทุกอย่างถ้าเราสามารถเข้าใจมันเนี่ย พืชมนุษย์สัตว์เหมือนกันหมดทุกอย่าง อาจจะนอกเรื่องนี้นิดนึงแต่ขออธิบายในนี้มันจะได้เป็นองค์ประกอบสมัยก่อนผมเลี้ยงไก่ลูกผสมสามสายเลือดจากที่ไม่มีความรู้เลยราคาดีโตเร็วซื้อมาเลี้ยงแต่เราหารู้ไหมว่าไก่ลูกผสมสายเลือดเนี่ยเขาจะเอาไฟจี้ปากบนเพื่อไม่ให้ปากบนมันยืดให้มันยืดแต่ปากล่าง เพราะอะไรเพราะว่ามันดุ เหตุผลของเขาก็คือมันจิกกินเลือดกินไส้กันเลยจิกกินขนก่อนพอกินขนพอมาเจอเลือดมันก็กินเลือดพอกินเลือดแล้วมันจิกไส้ออกมาผมก็ซื้อมาเลี้ยง พอซื้อมาเลี้ยงเสร็จผมพยายามศึกษาเรื่องตำราเขาบอกไก่ชนเราเนี่ยเลี้ยงในเล้าเนี่ยถ้าปล่อยมาปั๊บเช้าๆเนี่ยมันจะวิ่งไปกินหญ้าก่อนจุ๊บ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 เพราะหญ้าคือวิตามินซีเพราะฉะนั้น ไก่เนี่ยกินหญ้าแค่ 2-3 ใบเนี่ยมันวิตามินพอไก่จะขนงามขนจะสวยมันจะไม่จิกขนกินกันแต่ขณะที่เราใส่ในเล้าเนี่ยมันขาดวิตามินซีมันจะกินขนกันแทน เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ จากที่ไม่มีความรู้ผมให้น้ำสมัยก่อนเขาเรียกเอเด็กก็คือวิตามินที่ให้ไก่กินตัวน้ำผสมและสีแดงๆนะครับผมให้กินอาทิตย์ละ3 ครั้ง ไก่ไม่จิกขนกันเลยเพราะวิตามินในร่างกายเขาเพียงพอเขาจึงไม่ต้องการเขาจึงไม่ไปจิกขนกัน ผมจึงศึกษาเรื่องนี้ผมก็เลยศึกษาใหญ่เลยศึกษาเอาเลยว่าฟักลูกไก่ลูกผสมสามใส่เลือดขาว แล้วลูกผสมสามใส่เลือดของผมเนี่ยไม่ต้องไปจี้ปากเพราะผมจะไม่จิกก้นกันไม่ต้องไปจี้เลย เหตุผลยังไงคือหนึ่งองค์ประกอบของมันครบแล้วสัตว์มันจะไม่ไปกินตัวนั้น เหตุผลหลักการง่ายๆเพราะอะไร ลูกผสมสามใส่เลือดปู่มันคือพันรถย่ามันคือพันปลาเขาสองตัวนี้ผสมกันลูกออกมาเป็นไก่พันซุปเปอร์ฮาโก้คือไก่ไข่สีดำ เพราะไก่ไข่สีดำตัวนี้เขาก็แค่เอาพ่อไก่ชนมาผสมลูกเอาไข่ไปฟักจะเป็นลูกไก่สามสายเลือดผมไปซื้อไก่ที่สิงห์บุรีเป็นไก่ลูกผสมไก่ซุปเปอร์ฮาโก้ไก่ตัวดำๆคอลายแดงๆนิดๆก็มาทำแม่ครับ แต่เราก็ศึกษาเรื่องนี้แม้กระทั่งรู้เลยว่าต้นนะครับไก่ตัวผู้ที่มันขึ้นหลังตัวเมียปุ๊บ พอมันโดดลงมาเนี่ยรู้ไหมว่าผสมติดหรือไม่ติด บางคนบอกจะรู้ได้ไง รู้ ไก่ที่มันไข่ออกมาเราทุบโป๊ะไข่ใบเดียวแต่มีไข่แดงข้างใน2 ใบ ไก่มันผสมกัน1 ครั้ง ตัวอสุจิมันจะต้องอยู่ในปากแต่กี่วัน ระบบไข่ที่มันออกมาเป็น2รอนเกิดได้อย่างไร โครงสร้างทั้งหมด ต้องรู้ให้หมดครับ ไก่ที่มันป่วยเป็นโรคกัมโรคอหิวา สัตวแพทย์รักษาไม่หาย แต่ผมก็สามารถรักษาหายไม่ให้ตายแม้แต่ตัวเดียวถ้ารู้มันเป็น นั่นคือการรักษาที่ถูกต้องการรักษาที่ถูกวิธีเพราะนั้นที่ผมบอกกับท่านว่า ถ้าตามสายที่ปลูกผักตั้งแต่เริ่มปลูกเลยเนี่ยเราให้จุลินทรีย์วันละ3 เที่ยว อาทิตย์ละ3 ครั้ง3 ครั้ง 3 ครั้ง ผมเอาตัวอย่างมาจากที่เรา เอาน้ำเอเด็กก็คือวิตามินซีให้ไก่กินอาทิตย์ละ3 ครั้ง3 ครั้ง
แสดงจุลินทรีย์ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
ไก่จะไม่ขาด
มาเกิน1 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเราทำนี่เกิน1 ปีหมดเราถึงจะมาขยายจำหน่ายเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการของเราเลย
แล้ว ตอนมาขยายใช้ได้เลยไหม
ขยายได้10 วันก็ใช้ได้เลย คือการขยายเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งน้ำจุลินทรีย์ที่เราทำไว้เป็นปีเนี่ยมันจะเป็นน้ำดำๆเฉยๆมันจะไม่มีฝ้าแล้วแสดงว่าจุลินทรีย์มันเข้าสปอร์หรือมันตายแต่ธาตุอาหารเรายังอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเอาไปใช้เนี่ยเราต้องการตัวจุลินทรีย์เอาไปย่อยสารตกค้างในดินเอามาเป็นอาหารพืชด้วย เราจึงจะต้องทำน้ำมะพร้าวเทียมให้มันเกิดตัวจุลินทรีย์มาใหม่รู้ได้ไงเกิดก็มันมีขี้ตัวมันต้องมี แล้วเอามาผสม
ตกลงปุ๋ยอาจารย์เนี่ยมันเป็น สารผสมที่จะปรุงดินให้มันสมบูรณ์ใช่ไหมปุ๋ยที่อาจารย์มา
คือจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างของดินเนี่ยเราต้องเข้าใจโครงสร้างของดินก่อนเพราะฉะนั้นโครงสร้างของดินเนี่ยมันแน่นพอมันแน่นปั๊บเนี่ย โครงสร้างของดินก็จะไม่มีอากาศเข้าไป แต่ในขณะอินทรีย์วัตถุเนี่ยหรือว่าอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ของเราเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์มันต่างกันระหว่างปุ๋ยหมักอินทรีย์กับปุ๋ยอินทรีย์ต่างกัน ที่เขาทำกันขายเมื่อ2 วันก็มีคนโทรไปถามผมจะเอาเยอะมากเลยมีเท่าไหร่เอาไม่อั้น เสร็จแล้วผมบอกอ๋อ เราอธิบายเขาฟังโอ้งั้นผมทำไม่ได้เพราะอะไรพวกนี้เขาสมัยก่อนเขาคุยว่าเขาทำเรื่องของโอท็อป เจ๊งมาก็หาศาสตร์ตอนนี้ก็มาทำรับปุ๋ยแต่ละที่แต่ละที่มาจำหน่าย ผมบอกว่าของผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะกักตุนได้เลยเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวเดียวกัน คือหนึ่ง บริษัทใหญ่แค่ไหนก็ทำไม่ได้ คิดร่ำรวยแค่ไหนก็ทำไม่ได้เหตุผลก็คือกักตุนไม่ได้ เขาหลุยก็ทำแค่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์คือเอาขี้ไก่มาเอาขี้เถ้าแกบมาเอานู่นเอานี่มาเอาแห้งผสมผสมผสมเสร็จแล้วก็ใส่กระสอบมันก็จะอยู่สภาพเดิมเพราะมันแห้ง แต่ของผมเมื่อเอามาปั๊บผมจะใส่ลำใส่น้ำตาลใส่จุลินทรีย์ใส่น้ำเพื่อให้เกิดความชื้นเพราะจุลินทรีย์ถ้าตราบใดแห้งจุลินทรีย์ไม่ทำงานจุลินทรีย์ไม่มีถ้าตราบใดที่มีความชื้นจุลินทรีย์ถึงจะทำงานพอมันทำงานปั๊บมันย่อยเลยครับพอมันย่อยเสร็จปั๊บกระสอบเนี้ย ผมใส่ไว้24 กิโลถ้า1 อาทิตย์ไปแล้วจะเหลือ1 กิโลถ้าทิ้งไว้1 เดือนจะเหลือแค่24 กิโลเนี่ยจะเหลือได้ประมาณสัก10 โลถ้าทิ้งไว้ 2-3 เดือนจะอยู่แค่5 กิโลเพราะฉะนั้นไม่ใช้มันก็หมด นี่คือเหตุผลที่กักตุนไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นข้อดี
แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันช่วยปรุงดินให้
มันเป็นธาตุอาหารด้วยทำโครงสร้างดินให้เกิดอินทรีย์วัตถุ
แล้วมีโพรงอากาศ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าอุ้ยดินเราไม่เคยเจอไส้เดือนใช้ปุ๋ยผมไปสักระยะหนึ่งไส้เดือนจะเพียบเลยเพราะฉะนั้นเวลาผมไปใส่ต้นทุเรียนเนี่ยทุเรียนที่เขาฉีดเคมีเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของไส้เดือนอยู่แล้วแต่ถ้าไปใส่ที่ไหนเนี่ยใส่แค่ครั้งสองครั้งเนี่ยไส้เดือนนี่คุยไปเต็มเลยครับผมก็ไม่รู้มาจากไหน
แล้วไส้เดือนมาจากไหน
เหตุผลก็คือผมไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเนี้ยโรงงานกากหญ้าที่ผมไปซื้อเนี่ยนะครับมันเป็นโรงงานที่เขาใช้หญ้าเนเปียวันละ50 ตันกับกากเทนอน30 ตันอัดแก๊สเอาแก๊สไปปั่นไฟฟ้า แล้วในแก๊สน่ะเขาจะมีกากออกมาเขาจะบีบเอาน้ำออกแล้วก็ออกมาพอออกมาเสร็จ เขาเห็นผมเห็นแล้วเขาเลี้ยงไส้เดือนพอเลี้ยงไส้เดือนเสร็จเขาก็เลยบอกอาจารย์ครับมีเวลาไหมผมขออนุญาตอาจารย์เชิญออฟฟิศหน่อยผมมีเรื่องจะคุยกับอาจารย์พอเสร็จแล้วเขาก็เอาเอกสารมาสองใบอีกใบหนึ่งคือหญ้าเนเปีย กากหญ้าเนเปียที่อัดจากแก๊สแล้วเรียกว่าเหมือนขี้งัวนะครับอัดจากแก๊สแล้วเขาบอกเนี่ยมันมีไนโตรเจนอยู่ 1% ฟอสฟอรัสมีอยู่ 0.7 โพแทสเซียม 0.6 แต่ในขณะที่ ผมเห็นเขา เอาขี้งัวเนี่ยไปให้ไส้เดือนกินแล้วขายกิโล25 บาทหวังว่าไอ้กากหญ้าเนี่ยกิโลหนึ่งผมซื้อกิโลช่วงกิโล70 ตังค์ ถ้าโล70 ตังค์เนี่ยพอเปลี่ยนสภาพจากขี้ไส้เดือนแล้วมันขายที่25 บาทมันก็ควรทำถูกต้องไหมเขาก็เลยทำใหญ่โตพอทำเสร็จเขามาดูงานเอาขี้ไส้เดือนไปวิจัยออกมา ไนโตรเจนไม่มีเลยมีฟอสฟอรัสอยู่ 0.3 โพแทสเซียม 0.2 ในขณะที่กากหญ้ายังไม่ได้ถูกไส้เดือนกินเนี่ย 0.7 กับ 0.6 ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม แล้วทำไมอย่างนี้อาจารย์แล้วไปตัดต้นไม้มันจะงามไหมล่ะผมบอกยังไงก็ไม่งามผมก็เลยอธิบายโครงสร้างว่าหญ้าของคุณที่คุณตัดมาเนี่ยหญ้าเนเปียเนี่ยหญ้าเนเปียพันธุ์ถ้าเป็นพันธุ์ของปากช่องหนึ่งเนี่ยมันมีไนโตรเจนอยู่ 16% ถ้าเป็นพันธุ์กินเฉาเนี่ยมันมีอยู่ 12% แต่พันธุ์กินเฉาเนี่ยต้นจะใหญ่ต้นจะอวบและ การตอบสนองดีมาก ในเมื่อคุณเอาไปอัดแก๊สแล้วเนี่ย พลังงานของหญ้าเนเปียสดๆเนี่ยมันก็จะเป็นพลังงานแก๊สที่เอาไปใช้ปั่นไฟฟ้าถ้าเอาไปให้งัวกินพลังงานของมันก็จะไปเรื่องเนื้อเรื่องหนังเรื่องกระดูกไตตับอะไรก็ว่ากันไปส่วนที่มันเหลือจากการที่ใช้แล้วเนี่ยถ้าเป็นขี้งัวเนี่ยมันก็เหลือไม่ถึง 1% เพราะฉะนั้นสิ่งที่ส่วนเหลือเนี่ย แล้วเราคิดดูที่ว่าถ้าเราเอาไปให้ไส้เดือนกินไส้เดือนก็จะดูดธาตุอาหารจากขี้งัวไปเลี้ยงร่างกายไส้เดือนขี้ไส้เดือนยังไงก็จะต้องน้อยกว่าขี้งัวอยู่แล้วแต่เกษตรกรกลับซื้อโลตั้ง25 บาทแล้วถามว่าเกษตรกรจะอยู่รอดไหมขณะอาหารไก่ข้าวโพดบดกระถินปลาป่นลำปลายข้าวโปรตีน อาหารไก่โลเท่าไหร่โล15 บาท เอาไปเลี้ยงไก่อ้วน ทำไมถ้าเกิดว่าขายถ้าขี้ไส้เดือนโล25 บาทถ้ามันดีขนาดนั้นทำไมไม่เอาขี้ไส้เดือนไปเลี้ยงไก่อะ
อาจารย์บอกว่าเนเปียเนี่ยม
เปียสดี มี17%
17% แล้ว ใบไม้พวกนี้จะมีกี่เปอร์เซ็นต์
หญ้าขนนี่เยอะมากเลยครับ
นะครับ
ครับเพราะหญ้าขนเนี่ย
ที่หนูตะเภากินเนี่ย
ครับเริ่มแรกเลยกรมปศุสัตว์นำเข้ามาเพื่อเลี้ยงวัวนมโดยเฉพาะ
หญ้าขน
แล้วใบไม้ทั่วๆไปนะครับ
ทั่วไปใช้ได้หมดครับ
มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ถึง10ไหม
มันขึ้นอยู่กับ
ที่อาจารย์ใช้กระถิน
ครับ
นั่นมีสักกี่เปอร์เซ็นต์
กระถินเนี่ยขยอดของมันเนี่ย 22% เขาจึงให้มนุษย์กิน
แล้ว
โปรตีนสูงมากแต่ทีนี้พอกินโปรตีนสูงปั๊บ หมอก็บอกอะไรยูนิคมันเยอะที่แหละ
เกาออก